สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็มาอัปเดตสวนผักยามเช้าค่ะ ยังไม่ได้รดน้ำนะคะแต่ว่า 2-3 วันแล้วค่ะรู้สึกว่าอากาศเย็น พออากาศเย็นแล้ว มันก็มีหมอกนะคะ แล้วความชื้นมันก็ยังไม่หายไปนะคะ ก็ค่ะ ผักก็ช่วงอากาศร้อนมากๆนะคะโตช้ามาก ขอบอกเลยว่าผักสลัดหน้าร้อนเนี่ย โตช้ามาก ก็นี่ค่ะ mini green cos ก็เริ่มโตบ้างแล้วนะคะส่วนแปลงผักแปลงนี้ย่าจ๋าก็ เนี่ยแปลงเนี้ย โตดี ลงพร้อม ลง สองรอบค่ะ2 วัน3แปลงเนี้ยลงพร้อมกันนะคะ1แปลงนี้ แล้วก็1แปลงนี้ แล้วก็1แปลงนี้ อันนี้เป็น Red Rabbit นะคะ แดดเริ่มออกแล้วค่ะ 7 โมงนิดๆแล้ว ย่าจ๋าเพิ่ง ปั่นผ้าเสร็จ นี่ค่ะ Red Rabbit นะคะ ก็ยังไม่ได้เจอแดดมากนะคะ ก็เริ่มโตแล้วค่ะ เดี๋ยวอีก ประมาณ ต้นเดือนนี้ค่ะก็เก็บได้แล้ว แต่ว่า มันจะ ต้นไม่โต กอไม่ใหญ่เท่าหน้าหนาวนะคะ สังเกตได้เลยผักสลัดหน้าร้อน แต่ว่ายายจ๋าจะลองบำรุงดูให้ เขาได้โตกว่านี้ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าอากาศเขาแบบช่วงนั้นมีฝนเสร็จแล้วก็มันร้อนจัดมาก ยายจ๋าแบบว่าโอ้โหอากาศแบบ ผักคงจะปรับตัวไม่ทันคนยังปรับตัวไม่ทันเลยค่ะเดี๋ยวก็รอดูสภาพเขาอีกสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้อายุ ย่าจ๋าลงได้ไปเท่าไหร่นะตอนนั้น ลงไป วันที่เท่าไหร่ยังไม่รู้ย่าจ๋าต้องไปไล่ดูคลิปย่าจ๋าจับประมาณเอานะคะ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วมั้งคะประมาณนี้2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่าๆนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เรดแรบบิทนะคะดูภาพมุมกว้างอันนี้ กาดหอมอิตาลีนะคะ กาดหอมอิตาลีก็ประมาณนี้นะคะ ก็ต้นไม่โตค่ะแต่ว่าเขายังไม่ได้เต็มที่ของเขานะคะ ก็คือต้องบำรุงกันต่ออีกถือว่าผิดหูผิดตาขึ้นมาเหมือนกันค่ะที่ยายจ๋ารดน้ำ รดน้ำหมักปลาที่ขยายด้วยฮอร์โมนนมสดนะคะบางวันก็ เอาเครื่องดื่มชูกำลังมาลดให้ตอนเช้าแต่ตอนเช้ายายจ๋าจะไม่ค่อยหิ้วบัวรดค่ะส่วนมากยายจ๋าจะหิ้วบัวรดตอนเย็นถ้าเกิดหิ้วบัวรด ทั้งหมดนี่ก็ไม่ไหวค่ะมันยังไงอะย่าจ๋าใช้บัวเล็กเนาะเพราะบัวใหญ่ย่าจ๋าอะระบบมันไม่ละอองฝอยมัน สายน้ำนะคะมันเส้นใหญ่แล้วก้านผักเขาจะหักนะคะพอเขาลงโดนย่าจ๋าก็เลยไม่ค่อยใช้บัวใหญ่ ใช้บัวเล็กนะคะจากร้าน20 บาทบัวเล็กๆที่ย่าจ๋าถ่ายย่าจ๋ายังไม่ได้ลงคลิป รดน้ำหมักปลาแน่เลยย่าจ๋าว่า ย่าจ๋าลืมไปได้ยังไงถ่ายไว้ในอีกเครื่องนึงค่ะเครื่องเก่าแต่ว่า ย่าจ๋าจะรดช่วงเย็นนะคะอันนั้น นะคะก็อันนี้ฟิลเล่ค่ะฟิลเล่ ก็ไม่โตมากนะคะต้นเขาจะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่แดดเริ่มเปลี่ยนทิศแล้วค่ะ ช่วงนี้แดดบ้านย่าจ๋าเปลี่ยนทิศย่าจ๋าจะรู้เลยว่าหน้าฤดูเปลี่ยนแล้วเพราะว่าแดดเขาจะเปลี่ยนทิศ นะคะก็ประมาณนี้นะคะแปลงผักบ้านย่าจ๋า วันนี้อาจจะดูแสงไม่ค่อยนี่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจ๋าจะถ่ายตอนที่ยังไม่มีแดดนะคะ อันนี้ลงทีหลังเขาเลยค่ะ3แปลงเนี้ยค่ะ1 2 3อันนี้ก็มี กาดหอมอิตาลี ย่าจ๋ายังไม่ได้ซ่อมค่ะ ตอนนั้นย่าจ๋าว่าหอยทากเขาขึ้นมากิน ผักย่าจ๋าบนแปลงนะคะ เพราะมันมีต้นใบเตยขึ้นมาตรงนี้เนาะเนี่ยต้นใบเตยมันพาดแบบแปลงผัก แล้วหอยทากช่วงนี้หอยทากจะเยอะ เนี่ยค่ะเขาขึ้นมาเนี่ยหายไป1 2 3 4 5 6 6ต้นย่าจ๋ายังไม่ได้ซ่อมเดี๋ยวเย็นนี้ค่ะเมื่อวานย่าจ๋าก็ลืมว่าจะเอามาซ่อมก็ลืม ตำลึงไม่รู้มาจากไหนนักหนาย่าจ๋าก็ไม่เข้าใจต้นตำลึงมันน่าจะอยู่กับดินนะคะที่เวลานกเขากินหรือครับนกเขามาขี้ใส่ในแปลงย่าจ๋าว่าใช่แน่เลยมันมีทุกรอบเลยค่ะตำลึงต้นเล็กเนี่ยค่ะ ตำลึงนะคะ นี่ค่ะแปลงนี้ ก็ นะคะก็เริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้วแต่ก็ตามสภาพอากาศนะคะเพราะว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่ามันเป็นสีแดง แต่ก็โตขึ้นค่ะหลังจากที่เราลดน้ำหมักปลาไปมันก็ โตขึ้นในระดับหนึ่งแต่ยายจ๋าจะลองดูสักแปลงว่าจะเอาดินของยายจ๋ามากบตรงโคนดู เร่งเหมือนใส่ปุ๋ยให้เขานะคะใส่ปุ๋ยดินหมักของเราเนาะเอามากบตรงโคน กบตรงโคนแล้วก็จะได้ ดูว่าเขาจะโตขึ้นมาแค่ไหน อันพวกนี้ยายจ๋าไม่กบแล้วค่ะแหวกมากไม่ได้โดนก้านใบเขาก็หัก ยายจ๋าว่าจะไม่กบพวกต้นโตนี้นะคะรดน้ำหมักเอาอย่างเดียวนะคะนี่ค่ะมีแปลงนี้ที่โตที่สุดเพราะว่ามันเป็น ยายจ๋าคัดไซส์ประมาณใกล้ๆกันแล้วก็ แบบว่า ไซส์ใกล้ๆกันแล้วผักประเภทที่ mini green cos กับ mini red cos นะคะแล้วก็ผักกาดหอมอิตาลีแล้วก็ mini green cos นะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะลองเอามูลไส้เดือนมากบโคน3ต้นนี้4ต้นนี้ดูเพราะว่าเขาต้นเล็กกว่าใครเขา โตไม่ทันพวกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พาดูสวนผัก มุมกว้างๆนะคะ อันนี้ดูอีกมุมทางเดิน ว่ายาจ๋าไม่ค่อยได้หยุดถ่ายมุมนี้นะคะ ก็ ยังไม่ค่อย เป็น ระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ก็ ปลูกไปขยับไปกินไป <laughs> ย่าจ๋าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ มันเนาะ อย่างว่าพื้นที่เราขยับไปขยับมามันก็จะ บางวันโล่งบางวันรก วันไหนที่จะถ่ายคลิปอ่ะดันรกอีกย่าจ๋าก็เลยแบบ ขยับไปขยับมาเนี่ยค่ะ มันเป็นประมาณนี้แหละ นี่นะคะสวนผักบรรยากาศพาปลูก อันนี้สำหรับผักบนชั้น อันนี้ก็รุ่นเก็บตกย่าจ๋าจะตัดวันนี้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้กินแล้ว เดี๋ยวจะได้เคลียร์เอา ปลูกสลัดลง กระถางเอาขึ้นชั้น นี่ค่ะผักชีย่าจ๋าโรยไว้ก็เริ่มแตกเริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็สลัดเหมือนกันค่ะ แกรนเลบบิด นะคะแลแกนแกนเหมือนชื่อสมชื่อยังไงก็ไม่รู้ เป็นแกนสมชื่อยังไม่โตค่ะเดี๋ยวอยากจะพรวนดิน ถ้าผักไม่โตนะคะ เราต้องดู ลักษณะผักของเรานะคะ แต่ละรอบ บางครั้งมันการปลูกผักอะค่ะ มันจะยึดติดทฤษฎีเดียวไม่ได้นะคะ ปกติยายจ๋าปลูกใส่กระถางอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาโตยายจ๋าก็จะไม่มีการให้ปุ๋ยคอก ไม่มีการให้ ดินเพิ่ม ดินอาจจะมีเพิ่มถ้าเขายุบไปมากอย่างกระถางนี้นะคะยายจ๋าดินมันหมดนะคะ วันนั้นยายจ๋าก็เลยใส่น้อยๆก่อน เพราะว่าปกติยายจ๋าก็ใส่ดินไม่เต็มกระถางอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นออกมาเยอะ แล้วทีนี้ ยายจ๋าก็เผื่อด้วยค่ะ ว่าเผื่อว่าผักไม่โต เราก็จะมาพรวนดินรอบกระถางแล้วใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เดี๋ยววันไหนเนี่ยค่ะ ผักมันไม่โตแบบนี้ค่ะ อากาศเขาร้อนมากตรงเนี้ย ถ้าเกิดสายออกมานะคะ แดดเขาแบบเต็มที่ แล้วผักกาดขาวในเนี้ยค่ะ เหี่ยวแบบ ใบลงไปกองกับพื้นเลยนะคะ มันเหี่ยวแบบมากเลยนะคะยายจ๋าก็เลยแบบว่า ต้องเพิ่มดินให้เขา เพิ่มดินหมักให้เขา เพราะตรงนี้ยายจ๋าคิดอยู่ว่า ถ้าหน้าร้อนยายจ๋าอาจจะเอาสแลนปิดหมดเลยนะคะ พรางแสงให้เขา จะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ยายจ๋าก็ความคิดนะคะอยากทำเอาสแลนที่รูดปิดได้เหมือนที่ยายจ๋าเคยพูดนะคะ ตั้งเสาแต่ว่ามันก็ลำบากเนาะ มันก็ลำบาก แต่ว่าอยากทำ แต่ว่างานเยอะทำเองไปมันก็ ยายจ๋าจะลองดูสักแปลงก่อนไหม แค่ตรงนี้ค่ะ แค่ตรงบริเวณเนี้ยมาถึงแปลงเนี้ย เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่า สแลนย่าจ๋ามีอยู่ผืนหนึ่งสีดำนะคะ สีเขียวหมด ซื้อสีดำ <laughs> สีเขียวหรือสีดำย่าจ๋าจำไม่ได้ ซื้อมาเหลืออยู่แพ็คหนึ่งนะคะ 10 เมตรมั้ง น่าจะได้อยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดทำขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ถ้าทำได้ก็อยากทำแบบว่าสแลนรูด รูด รูดปิดเปิด ต้องการแสงก็เปิดเต็มที่ พอแสงมากเราก็ปิดช่วยเขาหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พาดูสวนผักบ้านย่าจ๋านะคะ ก็ดูมุมนี้กันไป มุมนี้ผักจะต้นโตหน่อย ต้นโตหน่อย แล้วก็แปลงโน้นเรดแรบบิทก็จะโตหน่อยนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะถ่ายภาพมุมกว้างๆให้ดูอีกทีนึงนะคะ มุมสูงสูงมุมสูงนะคะ ก็ฟิลเล่นะคะ ก็เริ่มโต เนี่ยแปลงเนี้ยหน้ากบโคนมาก เพราะว่าตอนนั้นฟางย่าจ๋าหมดเนาะ ก็เลยกบฟางน้อย แปลงเนี้ยย่าจ๋าจะเอาดินหมักของย่าจ๋ามากบตรงโคนเขานะคะ เดี๋ยววันไหน เดี๋ยวเย็นนี้ค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะมากบโคนให้เขาค่ะ ฟิลเล่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสวนผักบ้านย่าจ๋า สายตาย่าจ๋ามองตรงไหน <laughs> มือกล้องมันก็จะไปตรงนั้นแล้วค่ะ อันนี้ก็หูเสือด่างนะคะ ก็ชมสวนผักบ้านย่าจ๋าไป คลิปอัปเดตสวนผักบ้านย่าจ๋านะคะ บ้านย่าจ๋าพาปลูกกับแปลงนี้นะคะ วันนี้ย่าจ๋าจะทำตรงนี้นะคะ จะเอาล้อยางมาวางตรงนี้ เมื่อวานที่ย่าจ๋าลงช็อตไปที่เจอหอยนะคะล้อยางตรงนี้แหละ เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาล้อยางวางตรงนี้หนึ่งจุดเป็นแนวมาตรงนี้นะคะ เอาสลัดลงทำในสิ่งที่ทำง่ายก่อนนะคะ ก็มีใบไม้เหลืออยู่เดี๋ยวย่าจ๋าล้อยางก็พร้อมอยู่ค่ะ เหลือแต่คนนี่แหละที่ยังไม่ได้ทำลงมือทำนะคะ ค่ะ วันนี้ก็แดดน่าจะแรงอยู่นะคะ น่าจะแรงอยู่ แดดน่าจะแรงอยู่ เพราะว่า 7 โมงกว่าแล้วแดดยังออกขนาดนี้ แต่ตอนเช้าตื่นมาเมื่อเช้าหนาวค่ะ หนาวหน้าหนาวเลย หน้าหนาวเลยเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พามาอัปเดตสวนผัก แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะขอตัวไปตัดผักก่อน ไปหาอะไรกินเสร็จแล้วย่าจ๋าหากินอะไรรองท้องเสร็จย่าจ๋าก็ไปตัดผักทำน้ำปั่นกินสักสองแก้วสามแก้วทำน้ำปั่นกินแก้วหนึ่งช่วงสายๆช่วงบ่ายๆเวลาทำงานเหนื่อยๆแช่ตู้เย็นกินไว้สดชื่นค่ะ เดี๋ยวปั่นกินอีกสักหน่อยนะคะ ถือเป็นการเคลียร์แปลงผักสวิตช์ชาร์จอยู่ข้างบนย่าจ๋าจะให้ดูสวิตช์ชาร์จ นู่นค่ะ สวิชชาจ๋าเอาตั้งไว้บนนู้น บ่ายมานางเจอแดด เดี๋ยวเจ๊จ๋าจะไปตัดมาทำน้ำผักปั่นก่อนค่ะ เสียดายต้นโตมีต้นเดียว ก็เหลือต้นเล็ก ต้นเล็กเป็นก้านมันก็เด็ดปั่นได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จ๋าจะไปเด็ดมาทำน้ำผักปั่นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พา ดูแปลงผักนะคะ ดูสวนผักบ้านย่าจ๋าพาปลูกค่ะ อัปเดตตอนเช้านะคะ แปลงผักสลัด ก็กำลังงามนะคะ ค่ะ ก็ดูกัน ไปวันนี้ก่อนหน้าบ้านย่าจ๋ายังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวดูทีละโซนก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปหน้าบ้านวันหน้านะคะ อันนี้ก็ Red Rabbit อันนี้ก็กำลังโตค่ะ ปลูกทีหลังเลย สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ขอจบเพียงแค่นี้กันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบแปลงผักบ้านย่าจ๋าพาปลูกสวนผักบ้านย่าจ๋าพาปลูกที่กำลังสดชื่นยามเช้าเนี่ยค่ะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ